บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านายกิตเมธ ศิรินันท์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคคโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัฏเถจะคาเมตารุวนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชะละถะละวิสเมยักขกันทัพพะนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญญมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนยะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติ กะปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนยะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภเสยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยยะทาปินามะภะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปัสสารยะปัสสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจารันติเสทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตเสนเตคมิสันติอาปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารามาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารามาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังเนมานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนาสาสุทาวิปสันนมานาวิลาภีโยปัญจสเตยตวาวเนกาปีลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสนังเทสัมปาตุระหูยานังอมนุสานทัสสนังอเปเกสตมัตถขุงสหัสสังอัฏฐสตริงอัสสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยักขาภูมากาปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาหิมาวตายะขานานาตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายะขานานาตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลาสสหัสสายะขานานาตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสนิเวสนังพีโยนังสตาสหัสสังยะขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนังป ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสสติกุมภานานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตสะภะหะโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรังจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส บุตตาปิตสะภะหะโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารโถทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถละมานาอัถังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทปะมัญโยจะเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหทัชกา กัมพลสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตารัต จะอาคูนาคายสสิโนอาระเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาภคิวิสุทธิจักขูเวหายสาเตวานามัจจปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหะสตัญจะผลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันเนหิตวะผลิงเสนังราหุพัทธมุปะขมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายสเพนานะตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนมนทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวาสโวเสโถสกโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลมาคิสาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสตากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารคาชามิสกาจยสัสสิโนธนะยังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวเยนะอาคันฉุเยจันเยสติสาสหะปุพุทธชาติมัคขีลังโอคตินนมนาสวัง ทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคัสสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถาอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอถะคันนะหะทพันทัถราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาริธมาโวมุจจิทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนะหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตสาโส ปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสพพังอภิญญายาววกิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสภเกสสเนระเตอมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปารเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพมชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนะทินะทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไรเสเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเขนธนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจำปาทินาคกุลคันทกะชยชยคัจคนนุตรุงสุกรภุชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวี ชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังครารัญญาภวเคชยชยวรุณยเขชยชยรักเสสุรพุชเตชาชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรรินเทวาชยชยพรหมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจเวนเตโยจกุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจปาจุนโหกุมารโรทัตตรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปาราชโยอุโคสยังพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลภันตเทปทักขินี เตอัฏฐลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทัสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทะเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินศาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตนิกโรติ สัพเพสังขารานิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตนิกโรติ สัพเพสังขาราทุขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตนิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิทัมอโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุโธอันเคยทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจัดนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงครังอีว่าประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสุจามริสาเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมีเอถะสังสโยความสุขสันต์ในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเตวาอสมิงฐาเนอธิกตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสมัตตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานียานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธรรมัทราชปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสันธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปะปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะตะชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตตาจนิทุกขาพยัปปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปทามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ